หนึ่งสองอ่อนตะขออ่อนเพราะท่านเซตฟูนไอเด้นในนั้นซับรีลลสฟูนโครสเิดบแล้วนะฟูดฟาร์มฟูเอลฟูดฟาร์มฟูเอลนัมเบอร์ทูอินเกจ เก้าสิบห้าละครับจะ7%จสิบเปเซ็นเชคเอเดินเจเเปเซ็นอ็นนเถิเอนเิมครับโอเคแปดสิ ห้าเิออาเ, Open ok เอทูตกว่า้ยดับเบิลวันไชสชาร์บุ๊ฟฟอรฟอแบตสไกเกียโอเพนท็อปเตอร์12็นตวันทเตอร์ออรเชอร์ไอพีซีเ็ันกตอเ,เปรตตัจอยช็อ ฮอกจอเจนัมเบอร์วัน,น,เ,วนเซเชนต์ออนหรือตสาคอนอีซีบัตสูเร่งรอบเัอรเสร็จชชาแฮนคอนโทร มาต่อะดีเซ็ดขันจะไปยังครับไ้พมครับพมครับไพรอมครับสี่แท็ี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ออออเอ็นทูอินสุดมน,นิกนโนเลยฟรวอร์ดี้พันเซบะบอลฟอร์ตครีมสวิชออฟแท็กแกนเกตครับจกคขวติ้งนะแต่จะทำได้ทรั รค,รครับ้ายเกียร์ครับขวาเกียร์ครับไายเกียร์ขวาเกียร์ แก <Yeah. S 2> ครับ Rolling Rolling โรลลิงแท็กซี่โรลลิงแท็กออฟโครงการขยายต่อ ฝาแกะครับฝาแ่ะไม่ต้องไปทับมาหาลัยนะราชพัฒนนะปัน้นป้านหน่อยก็ไดนะ้อันนี้ราชพัฒนเหรออันนี้ราชพัฒน์หางน้ำตาสารกลางใหม่มีงานด้วย เปิดบ้านป่ะบานจะพัดเห็นไหมงานเปิดบ้านแน่เลยอ่ะอ๊อฟเห็นไหมเนี่ยอ๊อฟไม่เห็นอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าอ๋องานอะไรเนี่ยงานเปิดบ้านหรือเปล่าโอเป็นเขาอ๋อจัดที่มหาลัยเห็นไหมล่ะกระเดกระเดงานกระเดกเหรออ๋องานกระเดกเอ้ยใช่คล้ายๆเหมือนมอทอสซ่าแล้มอทอสซ่เหรอใช่ๆงานกระเดก ลำเตอร์ zero บุรีรัมย์โพสสวัสดีค่ะ q ควเนบุรีรัมย์ one z r o z t o i seven ค่ะรีพอร์ตยัวเดสติเนชันเดสติเนชันครับรบอสะลนาวีแอร์สูมม่ตมคราเพมกราดโแนวครับฟูไม้ใหม่ดีล่าวขอนว้าเชื่อเดี่ยวอาบฟูเช้าปัะบิ้อบันปลายทสบ เซอร์โซซซิคัิฟีดัปพูฟค่ะเคลียร์ไดเรกทูดอนไวรีพอร์ตทรีซิโรดีมเอลเบาเดียวได้ดนไวรีพอร์ตทรีซิโรดีเอลเบาคอเพืะกับเขาให้เป็นประโยชน์ไม่ใช่ท้องอขยานะเาะให้เป็นข้าว loud t r e e r o t อุบลโพสสวัสดีค่ะ clock 0 e 3 5 t f i e d e n t i f y d i t w o passing far 0 f อเสคลาม n e eight z e direct 2 0 8 r V R ใช่ครับที่ใช่กลายเป็นสนามกีฬาไทยเชียร์33 7 1อุบลรัน์สวัสด <pole> ีค่ะเดนนี้ไฟ ปฏิจจุต passing one t feet climb f a v o a b l e t 0 one direct l a m boat. taxi three mildly clear climb f a v o a b l e to s i e r direct to cora r e a สองเก้าองแปดห้าพี่สองแปห้าพี่เอาพีเอาเลยเชีว่ันคอนแทคแป c ง n t a c คอนโทรนวันทรีวันสวัสดีค่ะ l ับเบิ066 b โร่ซิกซิกวิลลีมแอปโพสเคเลนคิวแอนเอชวันเซโร่เซโร่ไนเนอร์ออทูไนเนอร์เอร่รีพอโพสิชันดับเบาวโร่ซิเจอร์ค่ะรีพอร์ตทรีซีโร่ดีมีเอลบาวรซดมเอเบคอนเฟิร์มดับเบิซซิโรดิมี ลับเตอร์เซโรสิี่คอนแทคราศีมาโพสหนึ่งสอเดซิมอลิกลับเตอร์ 66, สร,รสิ a ี่ราศีมาโพสสวัสดีค่ะรีพอร์ตโพสิชัน ดับเตอร์ซีโรซิฟิกเคลียร์ไดเล็กทูดอนไว้มีเทนทูเต้าเชนฟีดคิโลเนสราสีมาทูไนเดอร์เอซีโร่รีพอร์ตเวอร์ดอนไวท เราทรีเซอร์เอคลาดเฟเวลวันสิบสี่รบู้ส์เราทรีเซอร์เอคอนแทคแบงค์เขาคอนโทรลวันทรีทูเดซิมอลวันสวัสดีค่ะ โซ่เจ็อวนโพสคก i นึ่ง0กอเดตฟอด์ตีพาสซิงแปดหนึ่ง f อร้ p a คนิคลาม2ฟล์บยฟอนลูาเริ่มหายไปแล้ววันละฟะ้านบก,กาโบยเขาไม่ใช่เหรอเป็นไมไใช่ มาตอนเช้าอ๋อพี่เคนึกว่าตอวันขึ้นด้ดวยหรนอไง ทางก็เปอร์เงนเอชคอนแทนแฟนเขาคอนโทนวันทรีทูเดซิมอลวันสวัสดีค่ะ เรส a ตอร์ซู t o ิซิคอนแทคโคราตาวเวอร์วสวัสดีค่ะบคอนแทคโคราาวเวอร์วันทูทูี่ตัวทูถึงครับรถถารับเตร์ซร่ที่รถถึงครับสวัสดีครับรัตเตอดซิซิคราตเสครตเอร์ซรซิิครับปอตเตอร์เบอรสตวลครับไปดรื่องอะไรครับนวัครับดีเทลอินโฟเมชันพร์ตแลนดิ้งวัทดีครับ โเจอร์โซซิครับสวัสดีรนเวย์ทูไฟครับคิวเนสทูนไนเนอร์เอซครับเมนเทนวิงมาครับรีพอร์เกนจออับอ์เกจอหอครับนเีทคิต้องการไปก็บอกนะครับพี่ไป,ปไหนน,ไหนิบิไปไหน แบบสลัวสลัวครับพี่นี่พอไม่ได้บอกเอาเอาไม่เอาวันล่างวันล่างทำไม่ได้มาดูกันระวังมันงมันแห้งไงในกาหรือเอาพัตเตอร์ปิดในกากันอะนี่ได้ครับได้ ไอเสานั่นอยู่ไหนวะแต่พี่ไม่ต้องหัวรอะมันอยู่ทางขวาเราแน่นอนถ้ามาเดี๋ยวไม่โดนเออมันไม่มีไฟย,ยังไม่มีไฟนอยู่ทต์นี้แบบว้ง

รถซาลัสเตอร์ที่ออทาาออรอที่อไปก็พอไปได้นลครับแบรเจอโซสติกรเตอร์ค,ครับรีพอร์ตคอปปี้แลนดิ้งครับพอไปได้สิ้งนี้จะได้ร